สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ผู้ที่อยู่ที่นี่แล้วก็ผู้ที่รอรับชมอยู่ทางบ้านนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆเลยทำให้เรารู้จักวันดอกโกมุทบานนะคะ แล้วก็ได้น้อมรำลึกถึงพระคุณพระศาสดาของพวกเรานะคะทำให้พวกเราได้มารวมตัวกันณสระโบกขรณีวัดนาป่าพง อนุโมทนากับทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรานะคะตั้งจิตพร้อมกันใส่บาตรพระอาจารย์และคณะสงฆ์พร้อมกันนะคะ อนุโมทนาค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่เรามาร่วมกันรักษาไว้ซึ่งอริยประเพณีของพระผู้มีพระภาค ที่พระองค์ก็ทรงตรัสเองว่าพระองค์จะรอคอยหมู่ภิกขุณสถานที่ที่พระองค์ไปอยู่นะเช่นที่กูตาคารศาลาป่ามหาวัน นะและหมู่ภิกขุที่ออกพรรษาแล้วนะรับถวายจีวรแล้วนะก็พากันเดินทางไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค พระองค์บอกว่าเป็นวันสุดท้ายของฤดูฝนครบ4 เดือน อันเป็นวันที่ดอกโกมุทบาน ตัวแทนคณะศิษย์ก็ได้ ให้มีการทำนะสะโบกกรณีนะอันเป็นไปตามพระสูตรนะ สะโบกกรณีหมายถึงอะไร นะ อุปมา เปรียบเหมือนนิพพานนะ บุรุษผู้มีตัวอันความร้อนแผดเผานะ เดินมา ตามทางเนี่ยสู่เป้าหมายก็คือสะโบกกรณี นะ ก็ขออนุโมทนากับ พวกเราทุกคนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวแทนคณะศิษย์นะซึ่ง เหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะมากอยู่ในการเตรียมงาน นะให้กับหมู่คณะเราวันนี้แล้วก็ ทีมพุทธศาสนาเรียวนะ ก็อนุโมทนากับพวกเราทุกๆคนนะที่เดินทางกันมาแต่เช้านะ มาร่วมกันรักษาอริยประเพณีนะและก็ขอให้ พวกเราทุกท่านทุกคนได้ ดวงตาเห็นธรรม นะสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
พระอาจารย์ในส่วนของตานะคะ และผู้ที่ร่วมกระทำจาคะมาที่เบอร์บัญชีของวัดนาป่าพงนะคะ วันนี้ตาได้ทำข้าวมันไก่ทอดนะคะ ต้มจืดฟัก แล้วก็น้ำอร่อยแบบมีค่ะ ขออนุญาตถวายนะคะ
ก็ขออนุโมทนากับ ผู้ที่กระทำจาคะสัมปทา ก็สำเร็จประโยชน์เรียบร้อยด้วยดีก็ขออนุโมทนามาณโอกาสนี้สาธุ
ถ้าเราเนี่ยไม่สืบค้นอนาคามีไม่มีทางรู้ตรงนี้ครับ เพราะเราจะไม่สนใจในเรื่องป้อนข้าวเพ่นสัตว์